สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนภสร แก้วบุญ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 เลขที่ 28 ค่ะ วันนี้มาทำกิจกรรมที่ 2.2 การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีค่ะ สมมุติฐานกลุ่มนะคะ แผ่นธรณีเคลื่อนที่ได้จากกระบวนการพาความร้อนภายในโลกค่ะ นำพริกไทยป่นใส่ลงไปในกระทะ ให้พริกไทยให้อยู่ในทั่วกระทะค่ะ โฟมลงไปตั้งในกระทะ เมื่อยังไม่ได้รับความร้อนค่ะ สรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ เมื่อน้ำมันได้รับความร้อน ซึ่งทำให้น้ำมันด้านล่างเกิดอุณหภูมิที่สูงขึ้น ทำให้เกิดการกระจายตัวและเคลื่อนที่สู่ด้านบน เกิดการถ่ายโอนความร้อนสู่อากาศ ทำให้น้ำมันด้านบนที่มีอุณหภูมิต่ำจึงไหลวนสู่ด้านล่าง ซึ่งสังเกตได้จากการเคลื่อนที่ของผงวัสดุค่ะ ซึ่งแผ่นโฟมที่วางอยู่ด้านบนเคลื่อนที่ตามทิศทางของน้ำมันด้านล่าง เช่นเดียวกับการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีที่อยู่ด้านบนเนื้อโลกค่ะ ขอบคุณค่ะ